โอมชานติ วันนี้วันที่ 22 เดือนสิงหาคมปี 2023 เราจะมาฟังสาระของเมอรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน พ่อได้มาสู่ชุมนุมของยุคเหล็ก นี่เป็นชุมนุมที่ใหญ่โต ในชุมนุมนี้ลูกผู้เป็นแมงเม่าสังเวยตัวลูกเองให้กับเปลวไฟ แล้วก็กลับมาบริสุทธิ์ คำถามของเมอรีในวันนี้อะไรคือเหตุผลว่าทำไม แม้เดี๋ยวนี้ความพยายามของลูกบางคนก็ยังเชื่องช้าเป็นมด คำตอบลูกบางคนนั้นมีนิสัยในการบึ้งตึง พวกเขาบึ้งตึงอยู่กับพ่อและหยุดศึกษาเล่าเรียน ต่อมามายาก็จับพวกเขาที่จมูกหรือหู นี่แหละทำไมจึงไม่มีความก้าวหน้าในความพยายามของเขา มันคงอยู่อย่างเชื่องช้าเช่นมด ลูกลูกควรจะมีความสนใจในการที่จะมาเป็นเมอริด้า คนผู้ที่ถ่ายทอดเมอรี ลูกลูกจะต้องฟัง เมอรีแล้วถ่ายทอดให้กับคนอื่นๆ ลูกลูกจะต้องโชว์ผล ลูกผู้ที่ขาดเมอรีและไม่เห็นค่าต่อการศึกษา ไม่สามารถมาเป็นผู้ที่มีโชคได้ สาระของคุณธรรมในวันนี้จุดแรก ในขณะที่คงอยู่ในร่างกายของลูก ให้ตัดความติดต่อของลูกอยู่กับทุกๆคน แล้วเพียรพยายามที่จะอยู่อย่างปราศจากร่าง ทำสติปัญญาของลูกให้ลืมทุกสิ่งของโลก จุดที่สองให้เพียรพยายามและให้การพิสูจน์งานรับใช้ของลูก ฟังเมอรีแล้วก็ยังศึกษา เพื่อที่ลูกนั้นจะสามารถซึมซับได้ ลูกจะต้องไม่ปล่อยให้มันเข้าหูหนึ่งและก็ออกไปหูหนึ่ง พรของบัพดาดาสำหรับเราลูกๆในวันนี้ ขอให้ลูกนั้นจงเป็นตัวแห่งความสำเร็จและเปลี่ยนธรรมชาติของลูกด้วยการฝึกฝนที่จะใส่ใจอย่างเป็นธรรมชาติ ขอให้ลูกนั้นจงมาเป็นตัวแห่งความสำเร็จโดยการเปลี่ยนธรรมชาติของลูกด้วยการฝึกฝนที่จะใส่ใจอย่างเป็นธรรมชาติ ธรรมชาติดั้งเดิมของลูกๆทั้งหลายก็คือการใส่ใจ เมื่อลูกรู้ที่จะใส่ใจอย่างไรแล้ว มันจะใหญ่อย่างไรในการที่จะใส่ใจเล่า ดังนั้นเดี๋ยวนี้ ไม่มีความตึงเครียดในการใส่ใจแต่ขอให้มีการใส่ใจอย่างเป็นธรรมชาติ ดวงญาณแต่ละดวงญาณมีการฝึกฝนที่จะอยู่อย่างละวางอย่างเป็นธรรมชาติ ดวงญาณถูกทำให้ละวาง ละวางแล้วก็จะคงอยู่อย่างละวาง ดังเช่นที่ลูกนั้นได้ทำมันให้หนักแน่นในการที่จะเข้ามาสู่เสียง ในทำนองเดียวกันขอให้มีการฝึกฝนที่จะขึ้นไปอยู่เหนือเสียงและอยู่อย่างละวาง อย่างเป็นธรรมชาติ ต่อมาด้วยกระแสที่เต็มไปด้วยพลังของลูกในการอยู่อย่างละวางลูกก็จะได้รับความสำเร็จในงานรับใช้ที่ลูกทำอย่างง่ายดาย และการฝึกฝนที่เป็นธรรมชาตินี้ก็จะเปลี่ยนธรรมชาติของลูก ลูกนั้นจะได้รับความสำเร็จในงานรับใช้ที่ลูกทำและการฝึกฝนที่เป็นธรรมชาตินี้จะเปลี่ยนธรรมชาติของลูก คติพจน์ในวันนี้จงเอาการป้องกันในการทำเอ็กซ์ไซส์ของการอยู่อย่างปราศจากร่างและอยู่อย่างระมัดระวังด้วยอาหารความคิดที่ไร้สาระต่อมาลูกก็จะคงอยู่อย่างมีสุขภาพดีได้จงเอาการป้องกันโดยการทำเอ็กซ์ไซส์ของการอยู่อย่างปราศจากร่างและอยู่อย่างระมัดระวังด้วยอาหารความคิดที่ไร้สาระต่างๆของลูกแล้วลูกก็จะคงอยู่อย่างมีสุขภาพดีได้ตลอดกาลอัจฉะโอมชานติ